อยากเป็นคนที่เป็นพลังบวกได้ทุกๆวันฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูมะปราง Power.insideout นะคะ วันนี้ค่ะครูปังจะมาพูดนะคะในเรื่องของการเป็นคนที่มีพลังงานบวกนะคะ คุณอยากเป็นใช่ไหมคนที่แบบใครๆเห็นแล้ว ก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พลังงานดี พลังงานบวกนะคะ ใครๆก็อยากจะเข้าหา แล้วแบบนี้เนี่ยฉันจะทำได้ยังไงนะคะ คุณต้องรู้นะว่าความจริงแล้วเนี่ยพวกเราคือพลังงานแห่งความสุขค่ะ พวกเราคือ source energy นะที่มาเกิดบนโลกใบนี้นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยจิตแท้ดั้งเดิมของทุกคนเนี่ยคือความสุขค่ะ แต่วันนี้ที่คุณรู้สึกว่าคุณทุกข์คุณเป็นพลังงานลบๆเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณได้รับอิทธิพลจากภายนอกนะคะ จากสิ่งความเชื่อที่คนอื่นบอกคุณต่างๆนานานะคะ หรือว่าความเชื่อที่คุณมี หรือว่า เรื่องราวในอดีตต่างๆทำให้คุณรู้สึกว่าคุณวนอยู่กับอดีตทำให้คุณไม่สามารถกลายเป็นคุณคนที่มีความสุขณปัจจุบันได้ค่ะ หรือว่าง่ายๆคือกลายเป็นตัวคุณคนที่แบบพลังงานไม่บวกนะคะ แต่วันนี้ค่ะครูปังจะมาบอกเทคนิคนะคะ ว่าทำยังไงคุณถึงจะเป็นคนที่มีพลังงานบวกได้นะคะ หลังจากที่คุณรู้กฎเมื่อกี้แล้วนะคะ ว่าความจริงแล้วคุณคือพลังงานแห่งความสุขเนี่ย วันนี้ค่ะเราจะนำตัวคุณเนี่ยกลับบ้าน กลับบ้านคือกลายเป็นตัวคุณจริงๆ การกลับไปเป็นตัวคุณคนเดิมคนแรกที่คุณมาเกิดบนโลกใบนี้ค่ะ คุณลองนึกย้อนกลับไปนะคะ สมัยที่คุณยังเป็นเด็กเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ร่าเริงมีความสุข อยากที่จะแบบหาอะไรสนุกๆทำใช่ป่ะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยตัวเราเนี่ยเปลี่ยนไปจากตอนสมัยเด็กมากเลยนะ เพราะว่าสิ่งที่ปลูกฝังจากโรงเรียนใช่ไหม หรือว่าจากสังคมต่างๆ ดังนั้นค่ะวันนี้ตอนแรกสุดเลยค่ะ คุณต้องกลับมาตระหนักรู้ก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่คุณเชื่อ อะไรคือสิ่งที่มาปกคลุมคุณไว้ที่กลายเป็นคุณทุกวันนี้นะคะ พอคุณได้ทำการหาเวลาอยู่กับตัวเอง แล้วกลับไปมองว่าอะไรคือสิ่งที่กำลังทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่เป็นตัวคุณ เข้าใจไหม อะไรคือสิ่งที่ทำให้ตัวคุณไม่เป็นตัวคุณ ความเชื่ออะไร อะไรบางอย่างที่กำลังทำให้คุณเนี่ยไม่สดใส ทำให้คุณกลายเป็นคนที่แบบ งงแบบไม่แฮปปี้กับตัวเองอะนะคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดแรกค่ะ คือคุณต้องหาเวลากลับไปคุยกับตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่กำลังทำให้ฉันไม่มีความสุขณปัจจุบัน หรือแบบฉันไม่เป็นพลังงานบวกเลยนะคะ อย่างครูปังเองจะแชร์ให้ฟังละกันเนาะ ครูปังรู้สึกว่าตัวเองช่วงเวลาที่ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยค่ะ คือในช่วงที่ครูปังรู้สึกจมอยู่กับอดีต คือเอาเหตุการณ์ในอดีตที่มันรู้สึกเสียใจอะค่ะ มาวนอยู่ในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกวี่ทุกวัน แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์นั้นนะคะ กี่สิบปีผ่านมาก็ยังเสียใจกับเรื่องนี้นะคะ ทำให้แบบปัจจุบันอะไม่เคยอยู่เลยค่ะ อยู่กับอดีตนะคะ แล้วก็วนไปวนมาวนซ้ำเหตุการณ์เดิมนะคะ เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นพลังงานบวกเลยนะ แต่พอครูบ้างมาศึกษาเรื่อง ของจิตใต้สำนึกนะคะ แล้วมาโฟกัสอยู่กับปัจจุบันมากยิ่งขึ้น มาฝึกการนั่งสมาธิเนี่ยค่ะ กลับค้นพบว่าความจริงแล้วเนี่ย พอแค่คุณนะคะ shift จากโฟกัสในอดีตอะกับปัญหาที่คุณมีอะค่ะ มาโฟกัสกับปัจจุบัน มาโฟกัสกับสิ่งที่คุณสามารถทำได้นะวันนี้ อะไรคือสิ่งที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขนะวันนี้ ครูปังเลือกที่จะทำสิ่งนั้น แทนที่จะเอาเวลาไปวนอยู่กับเรื่องที่ทำให้คุณเศร้า ทำให้คุณเสียใจ เพราะคุณต้องรู้นะว่าจริงๆแล้วเราอะค่ะ เวลาเราตื่นมาเรามีพลังงาน 100% เนาะ การที่คุณแบบเอาความคิดคุณไปคิดวนกับอดีตอะค่ะ คือคุณกำลังแบ่งพลัง 100% เนี่ย สมมติคุณคิดวนกับอดีต 80% ก็คือ 80% ของคุณทั้งวันก็คือคิดเรื่องอดีตแล้วนะคะ คุณเหลือเวลา ไม่ใช่สิ คุณเหลือพลังในการสร้างสรรค์อยู่แค่ 20% พลังงานที่คุณเหลือมันเหลือแค่เนี้ย ดังนั้นก็เลยไม่แปลกค่ะที่คุณยังรู้สึกว่าคุณไม่เป็นพลังงานบวกนะคะ ให้กับตัวเองหรือให้กับผู้อื่น ดังนั้นวันนี้ค่ะ การที่คุณฝึกสติรู้เท่าทันว่าทุกวันนี้คุณคิดอะไรอยู่ อันนี้คือสิ่งสำคัญสิ่งแรกของการพัฒนาตัวเอง ของการเปลี่ยนชิปพลังงานของคุณค่ะ ดังนั้นแบบฝึกหัดแรกที่ครูปังให้คือฝึกสติและกลับไปฝึกนั่งสมาธิซะนะคะ ถ้าคุณวันนี้คุณยังไม่เริ่มนะคะ วันนี้ถึงเวลาที่เดียวที่คุณต้องกลับไปเริ่มนะคะ หรือใครยังไม่ได้เข้าเรียนนั่งสมาธิ 21 วันฟรีนะคะ ก็ยังสามารถเข้ามาเรียนได้นะคะ แอดมาได้นะคะที่ LINE แอดครูมะปรางคอร์สนี้ฟรีทุกอย่างนะคะ แต่จะเป็นคอร์สที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถนั่งสมาธิต่อเนื่อง 21 วันจนจบ แล้วกลายเป็นนิสัยใหม่ของคุณได้ค่ะ คอร์สนี้สอนด้วยใจนะจ๊ะนะทีนี้ถ้าถัดมาถ้าคุณอยากเป็นคนที่เป็นพลังงานบวกนะคะ อีกสิ่งนึงคือสิ่งที่คุณบอกตัวเองว่าคุณเป็นคนแบบไหน คำพูดที่คุณบอกกับตัวเองคือสิ่งสำคัญค่ะ ถ้าทุกวันนี้คุณบอกว่าคุณคือคนคิดลบ คุณคือคนที่จมอยู่กับปัญหา ฉันคือ loser ฉันคือแบบพลังงานลบ คุณก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ตามที่คุณพูด ตามที่คุณเชื่อ ดังนั้นวันนี้คุณไปตรวจสอบกันว่าวันนี้คุณมีความคิด คุณมีความเชื่อต่อตัวเองแบบไหน คุณคิดว่าคุณคือคนที่มีแต่ความเครียดหรือเปล่า ครูปังเองเมื่อก่อนก็คือนิยามตัวเองค่ะว่าฉันคือคนเครียด บอกคนอื่นไปทั่วเลยค่ะว่าฉันคือคนเครียดค่ะ แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะ แล้วก็ครูปังก็เป็นตามนั้นค่ะ คือคนเครียดแล้วก็นอนไม่หลับนะคะ พอครูปังเปลี่ยนใหม่ค่ะ เปลี่ยนคำพูดที่บอกกับตัวเองใหม่ว่า เฮ้ย ฉันเนี่ยคือความสุข ฉันคือความรัก ฉันคือคนที่แบบสนุกสนานเฮฮานะคะ พอครูปังเปลี่ยนคำพูดที่บอกกับตัวเองแล้วอะค่ะ มันทำให้รู้สึกว่าเปลี่ยนไปเลยอะ เปลี่ยนจากภายในจริงๆอะ ไม่ใช่แบบว่าพูดไปเล่นๆนะ แต่พูดแบบด้วยความเชื่อ แต่การพูดด้วยความเชื่อถ้าจะดีมากถ้าคุณฝึกนั่งสมาธิแล้วคุณเชื่อว่าคุณคือคนคนนั้นไปด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาคุณนั่งสมาธิอะ คุณกำลังคุยกับจิตใต้สำนึกโดยตรง ดังนั้น ถ้าคุณพูดปากเปล่าแล้วคุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองอะ ให้คุณลองฝึกนั่งสมาธิแล้วใส่นิยามคำใหม่ให้กับตัวคุณ อันนี้สามารถช่วยคุณได้นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ คือความภาคภูมิใจตัวเอง คุณมาป้าความภาคภูมิใจในตัวเองเกี่ยวข้องกับพลังงานบวกด้วยหรอ เกี่ยวสินะคะ ถ้าคุณแบบ low self esteem อะ ไม่มั่นใจตัวเองอะ คุณก็จะแบบ ไม่ค่อยกล้าแสดงออก คุณจะรู้สึกแบบคุณจะพยายามเก็บความเป็นตัวคุณไว้อะค่ะ ดังนั้นการที่คุณแบบมี self confidence คุณมั่นใจตัวเองอะ มั่นใจเป็นตัวคุณในแบบของคุณอะ แล้ว happy กับการเป็นตัวคุณอะ นึกออกปะ ภูมิใจในความเป็นตัวคุณ แล้วแสดงออกในความเป็นคุณออกไปอะ อันเนี้ยช่วยทำให้คุณอะสามารถส่งพลังงานบวกในแบบของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบตัวคุณกับใคร อันนี้คืออีกสิ่งหนึ่งนะคะ ถ้าทุกวันนี้คุณบอกว่า ฉันดูไม่เห็นบวกเหมือนคนนั้นเลยนะคะ หยุดก่อนนะคะทุกคน แต่ละคนมี characteristic ใช่ไหมที่แตกต่างกัน มี personality ที่แตกต่างกัน ดังนั้นค่ะวันนี้คุณกลับไปเป็นตัวคุณนี่แหละ ตัวคุณเป็นพลังงานบวก แต่ละคนส่งพลังงานบวกแตกต่างกันค่ะ ขึ้นอยู่กับบุคลิกของคุณด้วยนะ ดังนั้นวันนี้ค่ะ หยุดเปรียบเทียบตัวคุณกับใคร เป็นตัวคุณในแบบที่คุณมั่นใจ คุณแบบรู้สึกว่าฉันภาคภูมิใจในความเป็นตัวคุณ อันนี้จะสามารถช่วยนะคะ ทำให้คุณเนี่ยเป็นพลังงานบวกในรูปแบบของตัวคุณได้นะคะ และถัดมาค่ะ คือการฝึก gratitude ขอบคุณค่ะ อันนี้ครูปังพูดไว้ในหลายๆคลิปเลย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าคุณอยากเป็นคนที่เป็นพลังงานบวก การที่คุณกล่าวขอบคุณนะคะ สิ่งที่คุณมี หรือใครก็ตามทำอะไรให้กับคุณน่ะ คุณกล่าวขอบคุณ อันนี้คือการส่งพลังงานบวกออกไป เพราะว่าอะไร เพราะเวลาคุณขอบคุณน่ะ คุณลองสังเกตนะ คุณจะรู้สึกสบายใจขึ้นนะ คุณรู้สึกว่าหัวใจคุณมันเบาสบาย ดังนั้นการที่คุณกล่าว gratitude ขอบคุณสิ่งที่คุณมี ขอบคุณงานที่คุณทำ ขอบคุณเพื่อนร่วมงาน ขอบคุณทุกคนที่คุณเจอ ขอบคุณอาหารที่คุณทาน ขอบคุณรถที่คุณมี ขอบคุณที่พักอาศัย อะไรก็แล้วแต่คุณขอบคุณให้หมด ขอบคุณด้วยใจ แล้วก็ให้คุณนะคะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต พอคุณขอบคุณแล้วอะค่ะ คุณจะรู้สึกว่า คุณรู้สึกว่าคุณเบาที่ใจมากขึ้นน่ะ ลองไปสังเกตดูนะว่าจริงไม่จริงนะคะ เวลาคุณขอบคุณแล้วคุณจะรู้สึกเบาสบายนะคะ ดังนั้นวันนี้แบบฝึกหัดค่ะ จงไปฝึกขอบคุณซะนะคะ ถ้าวันนี้คุณยังไม่เริ่มฝึก ขอแนะนำให้เริ่มฝึกขอบคุณอะไรก็ได้ค่ะ ในแต่ละวัน วันละ3อย่าง เขียนลงสมุดโน้ต แล้วทำทุกวันเป็นกิจวัตร แล้วคุณจะค้นพบว่าตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไปค่ะ คุณมี vibration ที่เปลี่ยนไป คุณค้นพบความสุขในชีวิตมากยิ่งขึ้น และทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่มีพลังงานบวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาค่ะ ในเรื่องของทัศนคติในการดำเนินชีวิต ทัศนคติในการดำเนินชีวิตคืออะไรนะคะ หมายถึงว่าพลังงานบวกเนี่ยไม่ได้เฉพาะแบบคุณบอกตัวเองนะ แต่มันหมายถึงสิ่งที่คุณกำลังทำณปัจจุบันด้วย หมายถึงงานที่คุณทำอะค่ะ ว่างานที่คุณทำเนี่ย คุณให้คุณค่ากับงานนี้ในรูปแบบไหน ทัศนคติที่คุณให้กับงานเนี้ยค่ะ คุณลองดูว่าวันนี้คุณทำงานอะไรอยู่ แล้วคุณรู้สึกว่างานที่คุณทำเนี่ย คุณได้เป็นตัวคุณแล้วคุณทำด้วยความสุขหรือเปล่า ได้เป็นตัวคุณเองหรือเปล่า ที่คุณจะสามารถ express แบบความสุข ความเป็นพลังงานบวกให้กับคนรอบข้าง ให้กับเพื่อนร่วมงาน ให้กับลูกค้าหรือใดๆก็ตาม ให้คุณมองว่างานที่คุณทำอะค่ะ คือการสร้างคุณค่า โอเคปะ งานที่คุณทำคือสิ่งที่กำลังสร้างคุณค่าให้กับผู้คน ดังนั้นพอคุณเปลี่ยนทัศนคติจากว่าฉันทำงานเพื่อเงิน จากเป็นกลายเป็นฉันทำงานเพื่อสร้างคุณค่า ฉันทำงานด้วยความสุข ฉันทำงานนี้เพื่อทำให้คนอื่นชีวิตดีขึ้น แบบนี้ค่ะ จะทำให้คุณแบบ สามารถส่งต่อพลังงานดีๆ ให้กับผู้คนตรงหน้าได้ โอเคไหม อย่างสมมุติครูมะปรางนะคะ สอนคลาสออกกำลังกาย ครูปางให้คุณค่ากับคนตรงหน้าว่าแบบ เอ้ย คนที่มาเล่นกับครูมะปรางอ่ะ เขาต้องได้รับความสุข ความสนุก และเขาต้องแข็งแรง เราก็จะให้พลังงานดีๆ เป็นพลังงานบวก พูดให้กำลังใจเขา ให้เขาไปต่อ ให้เขาแฮปปี้ อันนี้ค่ะ ก็คือคุณค่าที่ครูปังทำ หรือว่าอย่างครูปังมาออกทำคลิปวิดีโอ YouTube อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือการสร้างคุณค่า การให้พลังงานบวกกับผู้คน สิ่งเหล่านี้ค่ะ ที่ครูปังทำอ่ะ คือดีต่อตัวคุณเองด้วย แล้วก็ดีต่อคนที่รับต่อคุณด้วยอ่ะ ดีกว่าแบบฉันทำไปเพื่อเงินอ่ะ คือคุณนึกออกไหม ถ้าคุณทำไปเพื่อเงินอ่ะ มันจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่ง แต่ถ้าคุณทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยใจอ่ะ ทำด้วยความรู้สึกแบบ ฉันทำด้วยใจ ฉันอยากจะให้อย่างเงี้ยค่ะ คุณจะสามารถทำงานที่คุณทำได้ดีขึ้น เพราะคุณเปลี่ยนมุมมองทัศนคติต่อการทำงานนั้น และสิ่งนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้คุณสามารถ express ค่ะ หรือ expand ความสุข ความเป็นพลังงานบวกเนี้ย ให้กับสังคมรอบข้าง ให้กับโลกของเราได้นะ โอเค นอกจากนี้นะคะ การที่คุณอยากจะกลายเป็นคนที่เป็นพลังงานบวกได้นะคะ อีกสิ่งหนึ่งนะ ที่ครูปังมองว่าสำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของอาหาร ฮะ จริงเหรอครูมะปราง อาหารส่งผลต่อพลังงานบวกด้วยเหรอนะคะ จริงๆนะ คุณรู้ไหมว่าอาหารเรามี vibration ด้วยนะ อาหารของเราส่งผลต่ออารมณ์นะคะ ถ้าวันนี้คุณทานอาหารขยะอาหารที่ไม่ดีอ่ะ คุณลองสังเกตว่าอารมณ์คุณอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีพลังงานบวกนะคะ คุณลองทานอาหารที่เป็นบวกๆค่ะ อะไรครูมะปรางอาหารบวกๆนะคะ ก็อาหาร healthy อาหารที่เป็นผักผลไม้อ่ะ อาหารมี vibration นะ เดี๋ยวครูมังจะลองขึ้นชาร์ตไปแถวๆนี้แล้วกันนะ อาหารกระป๋องเนี่ยมีแบบ vibration ต่ำมากนะคะ ถ้าคุณทานพวกผักสีเขียวผักสดอะไรเงี้ย ยิ่งมี เขาเรียกว่าเป็นอาหารที่มีชีวิตละกัน พอคุณทานแล้วคุณรู้สึกคุณ vibration up เลยนะคะ ทำให้คุณอารมณ์บวกมากขึ้นนะ คุณสามารถส่งต่อพลังงานดีๆต่อได้อีกนะ อาหารที่คุณทานสำคัญนะคะทุกคน ให้คุณลองกลับไปสำรวจทุกวันนี้คุณทานอาหารอะไรเป็นหลักนะคะ อาจจะไม่มีคนพูดในแนวนี้เรื่องของคนเป็นพลังงานบวกนะ แต่ครูบ้างอยากพูดค่ะว่ารู้สึกว่ามันใช่นะ ช่วงไหนที่ครูบ้างกินไม่ค่อยดี รู้สึกว่าแบบพลังงานตกนะคะ แต่ว่าช่วงไหนที่แบบรักตัวเองกลับมาทานอาหารดีๆ รู้สึกว่าตัวเองพลังงานบวกเพิ่มขึ้นนะคะ มันคือศาสตร์ของแบบ รักตัวเองอะค่ะ รักตัวเองแล้วแบบเราพอเรารักตัวเองจริงๆเราจะสามารถส่งต่อพลังงานดีๆเนี่ยให้กับคนรอบข้างได้ อันนี้คือสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะมาพูดนะคะในคลิปวิดีโอนี้ครูปังก็หวังว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปเนี่ยจะสามารถช่วยทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่มีพลังงานบวกมากยิ่งขึ้น และถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครลองทำข้อไหนได้ผลลัพธ์ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกครูมะปรางได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะพลังในการสร้างอยู่ในตัวคุณ วันนี้ครูมะปราง Power.insideout ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี วันนี้สวัสดีค่ะ